ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมรักเกียรติฟาร์มนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมจะพามาดูวิธีการปลูกหญ้าเนเปียนะครับ แบบ ปักชำครับนี่ คือตอนนี้ต้นกล้าที่เรานำมาปลูกครับ เราก็จะบ่ม เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะงอกครับนี่ ผมก็บ่มไว้ประมาณ5 วันครับ อันนี้คือ ประมาณ5 วันนะครับ มันก็จะออกดอก ออกแตกยอด แล้วก็จะรากมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะช่วยให้เรา สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้มันเกิดเร็วโตเร็วนะครับ ชนะ หญ้าครับ ชนะหุ้น หรือภาษาอีสานเขาเรียกว่าหุ้น เอาหุ้น นี่ครับ ประมาณ3 ป้องหรือ2 ป้องครับ แล้วแต่ครับ นี่ครับ หญ้ากำลังเกิด อันนี้คือดินที่เราไถเตรียมไว้ที่จะปักชำนะครับ เรียบร้อยครับนี่ วันนี้ฝนตกครับ เหมาะมากเลยครับ ตอนนี้ดินแบบชื้นดีมากครับ ดินเปียกชื้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปักเลยนะครับ ผมก็จะปักชำลงไปเลยครับ ประมาณนี้ เอียงประมาณนี้ครับ นี่ครับ ดินชื้นแล้วครับ เราก็ชำไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เสียบไปเลย ระยะห่างก็แล้วแต่ พี่น้องนะครับ ต้องการความถนัด แบบไหนครับ จะเอาทีหรือหนาก็ได้นะครับ หรือจะเอาแบบห่างๆหน่อยครับ เพราะเวลาเขาแตกกอไปเนี่ย ตัดรอบที่2มันก็จะแตกกอเยอะครับ ผมก็จะเอาห่างประมาณ1 ศอกนะครับ แล้วก็เสียบลงไปเลย ถ่ายเองครับ ปลูกเองครับ มันก็จะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดิน ชื้นดีครับ ฝนตกครับ เนี่ยครับ ผมก็ปักชำได้แบบสบายๆเลยครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ นี่ครับ อันนี้คือ พร้อมที่จะเกิดแล้วครับ นี่แตกหน่อออกมาแล้ว ผมบ่มไว้ประมาณ1 อาทิตย์ครับนี่ นี่ครับ ต้นกล้าหญ้าครับ นี่ครับ สวยงาม นี่ครับ ที่เราบ่มไว้ก็จะประมาณนี้พอฝนตกมา ดินชื้นเราก็ทำการปักลงไปเลยครับพี่น้องครับถือว่า เป็นจังหวะจวบเหมาะพอดี นี่ครับ สวยงามครับพี่น้อง แล้วแต่สะดวกครับพี่น้องอยากได้ทีก็ใส่ทีครับ ถ้าอยากได้พอดีพอดีก็สัก1 ศอกก็พอดีครับผมเวลาเขาแตกกอไปนะครับมันก็จะพอดีครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องได้ชมอีกนะครับ หลังจากผ่านไปประมาณ สัก 2-3 อาทิตย์ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูผลงานว่า หญ้าของผมนั้น ได้ เจริญเติบโตสวยงามมากแค่ไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ